สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเด้อ เมื่อสักครู่บุญผลานั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่ศาลพ่อปู่ศรีสุโธเนาะหลักเมืองอำเภอบ้านดุง ครับนั่งพักผ่อนอยู่จังใดล่ะว่ามีหางขี้โกครับผม ตกลงมาจากทางปลายต้นโพเนาะ ตกลงมาจากทางปลายต้นโพครับพี่น้อง ตกลงมาตอนหน้านี่แหละ ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง ว่าคือเป็นจั่งซี้เนาะมันเป็นตัวใดนี่พี่น้อง มันเป็นเลขหนึ่งดินได้บ่ นี่ครับผม นี่อยู่นี่แหละครับผมศาลหลักเมือง ปู่ศรีสุโธ ครับ ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งดู นี่แหละตก ต้นโพต้นนี้แหละครับ ตกลงมาจากทางปลายต้นโพครับพี่น้อง ตกลงมาแล้วแล้วก็มาดิ้นอยู่พื้นนี่ผมก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง ว่า หางขี้โกขาดไหมพี่น้องดิ้นแนวแนวอยู่ยัง ใหม่ๆสดๆอยู่พี่น้อง ครับ มันติดกันแล้วมันตัดขาดออกจากกัน มันมันเป็นตัวใดเนาะเป็นแปดหนึ่งบ่มันจั่งใดพี่น้อง เบิ่งซอยดู อันนี้ก็เป็นเลขหนึ่งเนาะเลขหนึ่งดิ้นได้เนาะมันมันติดกันอยู่แล้วเนาะมันแปดกันอยู่แล้วเนาะมันก็หลุดขาดลงมาเนาะตก ตกลงมาเนี่ยเป็นเลขหกบ่พี่น้อง ถ้าตกลงมาเนี่ยมันเป็นเลขหกเด้อพี่น้อง หกแปดหนึ่งเลยจังได้พี่น้อง
หางขี้โกะ
ครับตกนี่หกเนาะอันนี้เป็นเลขหนึ่งเนาะ บัดหางขี้โกนี่มันอัน เป็นอันมันติดกันอยู่กับตัวมันกับแปดกันอยู่แล้วเนาะติดกันเนาะมาทางอีสานก็แปดเนาะมันมันติดกันมันแปดกัน บัดมันขาดมาจังสี่มันตกลงมามันก็หกเนาะ อันนี้ก็เป็นเลขหนึ่งอ่ะกับพิจารณาเพราะว่าผมก็คิดได้จังสี่ครับพ่อแม่พี่น้องคิดว่ามันเป็นจะมันเป็นจังใดครับผม มันเป็นถือว่าโชคดีเนาะครับผม ถือว่าเป็นโชคดีซะ เนาะพี่น้องนี่แหละบริเวณที่ผมอยู่ครับผม นั่งพักผ่อนหย่อนใจเหตุมันก็เกิดแบบนี้ก็เลยเฮ็ดให้เมืองมันก็เป็นสิ่งที่สดๆร้อนๆต่อหน้าครับผม เหตุซึ่งหน้านั่นนะครับผมก็เลยถ่ายมาสู่เมืองเนาะพี่น้อง ครับ อืมมันก็สิอ่อนล้าอ่อนแห้งแล้วเด้เนาะ ครับ คือเซลล์ยังทำงานอยู่พี่น้อง แล้วผมก็เคยเห็นนี่นะ เคยเห็นที่ตกตกลงต่อหน้านะแต่ว่าเคยแต่เป็นเด็กน้อยก็เคยเห็นอยู่มันขาดเนาะ แต่ว่านี่มันมันเกิดขึ้นต่อหน้าก็เลยถ่ายให้มันครับนิ่งแล้วพี่น้อง นิ่งแล้วบัด ให้บุญผลาตีก็อันนี้เป็นเลขหนึ่งเนาะตกลงมาก็เป็นหกเนาะ อันนั้นก็เป็นแปดที่มันติดกันอยู่นะมันเป็นแปดกันมันหลุดลงมาเนาะ เป็นหกแปดหนึ่งประมาณนี้เนาะพี่น้อง อ่าเอาตามสภาพเด้ผมก็ได้ ตีให้พี่น้องแต่ว่าตัวเลขอยู่ อยู่หางนี่ มีบ่พี่น้องมึงดู ว่าบ่มีดอกครับ นี่อันนี้ แม่นอยู่แม่นอยู่หางชี้ <laughs> แต่ว่ากับเป็นสัตว์ที่สามารถต่อได้ครับผมบ่ต้องเป็นห่วงดอกกับขี้โกตัวนี้ครับผม เพิ่นหางเพิ่นงอกออกมาเองได้ครับผมอันนี้คือเพิ่นถอดหางเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องไปตกใจหรือว่า เป็น เป็นห่วงเพิ่นเพราะว่า สภาพของเพิ่นนี่สามารถต่อได้ครับผมหางเพิ่นก็สิงอกออกมาอีกได้ครับ พอเพิ่นถอดตัวนี้ออกแล้วก็ เพิ่นก็สิสามารถงอกได้ ครับผม เพิ่นความสามารถโดยธรรมชาตินะครับผมอันนี้คือเพิ่นถอดให้เมืองเห็นเห็นสดๆเลยครับพี่น้อง ครับ พี่น้องว่า เป็นจังใดเป็นใดตัวเป็นเป็นเลขหนึ่งเนาะ หรือเป็นเลขใดพี่น้อง ครับ ตัวติดกันนี่ครับเป็นเลขแปด ติดกันแปดกันครับเอาขาดออกมาตกลงมาตกนี่เป็นหกเนาะ ครับ เอาตาม ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเคลียร์มัน เคลียร์มันก็บ่บ่ติงแล้วครับบ่ติงแล้ว ครับ มันไกลๆเด้อ หางยาวครับพี่น้อง กดตัวใหญ่อยู่ ครับจังไดเราบ่หล่นลงมาจากเทิงปลายโพพี่น้องเอ้ยโตเพิ่นจักอยู่ไสเด้อครับเด้อโตบ่เห็นครับ โตเพิ่นก็อยู่เทิงต้นไม้เพิ่นละ ครับ อยู่เทิงต้นโพครับ โตเพิ่นบ่หล่นถอด เพิ่นขาดตั้งแต่หางลงมาครับพี่น้องอ่าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องอ่าโชคโชคโชคหมานสู่ผู้สู่คนครับเฮงเฮงรวยๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีครับ